วันนี้แม่หนีเฌอแตมมาดูหนังค่ะ เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปีเลยนะที่แม่ไม่ได้ดูหนังนะ วันนี้แม่กับคุณพ่อก็เลยหนีมาดูหนัง แล้วเดี๋ยวแม่จะทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ในช่วงที่เฌอแตมไปโรงเรียน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ร้าน Made in Japan นะ แม่มาเที่ยวเมกาบางนาก็แวะมาเดินเล่นกันหน่อยนะคะ นี่มาอัปเดตจ้า มีไอบลูม สามสีเลยค่ะ น่ารักมาก น่ารักจังเลยอ่ะ แม่ชอบสีชมพู เฌอแตมจะต้องชอบสีฟ้าแน่ ๆ เลย แล้วก็สีน้ำตาล ชอบทุกคน น่ารักแล้วสีน้ำตาลก็น่ารัก เดี๋ยวมา แอบบีบนิด ๆ เนาะ แอบดมด้วย
เป็นของ
ขอชินจังก่อนนะ
มันมีข้างในปะ อันนี้ยากของอะไรอ่ะ
ดู เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ หอมๆ ออกเปรี้ยวๆ นะ กลิ่นน่ารักอ่ะ มาลองบีบกัน นี่ นุ่มค่ะ นุ่มมาก สโลว์ด้วย นิ่มเชียว สีน้ำตาล
นั่นมันคืออะไรอ่ะ ลูกดึงเล่นหมดเลยค่ะ
กลิ่นช็อกโกแลตค่ะ หอม น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ ทำไมแม่รู้สึกว่าสีชมพูนิ่มกว่าไม่รู้นะ เออ สีชมพูนิ่มกว่า จะเบาๆกว่านี่แน่นกว่านิดนึงนะ ก็สีฟ้าค่ะ เฮ้ย กลิ่นมิ้นท์ค่ะ นี่ อันนี้จะกลิ่นสดใสนะ กลิ่นมิ้นท์สดใส แม่รู้สึกดูแบบ รู้สึกสีชมพูนิ่มสุดเลยนะ แล้วก็สโลว์สุดด้วยนะ อ่า สโลว์มากกว่าสีฟ้านะ สีฟ้ากับสีน้ำตาลพอๆกันค่ะ นิ่มพอๆกัน สโลว์ประมาณนี้ ของเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวแม่เดินดูของเล่นๆนะคะ มาร้าน Made in Japan ทีไรแม่ก็เลือกดูของจนเพลินทุกทีเลยค่ะ เพราะที่นี่ของเยอะมากๆ แล้วก็มีของมาใหม่อยู่เรื่อยๆ แล้วดูค่ะ แม่เจอของที่แม่ตื่นเต้น นี่เหมือนของเฌอแตมเลยค่ะ จำได้ไหม คลิปของฝากจากญี่ปุ่น น่ารักไหม มาหาสกุชชี่กันต่อ <laughs> โอ้ นี่ ซาลาเปาไอบลูมค่ะ ลูกเท่านี้นะ เกือบเท่าหน้าแม่ใช่ไหม กลิ่นแกงกะหรี่ ทึ่งมากเลย เป็นกลิ่นแกงกะหรี่จริงๆนะ แม่ดมแล้ว อือหือ แปลกดีอ่ะ <coughs> อันนี้สีขาวนะคะ อันนี้เป็นกลิ่นหมูสับ ดูสิ อันใหญ่ไหม อ่ะ มาแอบดมหน่อย เดี๋ยวขอดมก่อนนะ เดี๋ยวบีบ เดี๋ยวค่อยบีบนะ อืม ได้กลิ่นแล้วอะ ตลกอะ อืม <laughs> เคยเจอแต่กลิ่นพีช กลิ่นสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ นี่มาของคาวกันแล้วค่ะ เออกลิ่นหมูสับน่ากินมากเลยอะ อันนี้หิวหิวมีเอาเข้าปากอะเนี่ย คือแม่ว่าแม่ชอบรสนี้ไง รสหมูสับ รสแกงกะหรี่นี่ไม่ค่อยถูกกัน เอาไปวางไว้ที่บ้านนี่มีเผลอกินอันนี้แน่เลย หน้าตาก็น่ากินดูสิ นุ่มสโลดูสิ ถ้าทำให้อุ่นๆหน่อยนะ วางนะ ได้กินแน่นอนค่ะ ก็ซาลาเปาไอบลูมนะ อันนี้แม่ว่าสีขาวนิ่มกว่านะ นี่ โหหน้าตาดีอะ เดี๋ยววันนี้แม่ซื้อบาร์บอมเซอร์ไพรส์นะคะ เอาไปเดี๋ยวไปรีวิวแล้วก็ให้เฌอแตมเล่นด้วย ซื้อฝากเฌอแตมนะ แล้วก็ได้เวลาแม่ดูหนังแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะ แม่จ่ายตังค์แล้วแม่รีบวิ่งไปดูหนังก่อน สำหรับใครที่สงสัยว่าแม่มาดูหนังเรื่องอะไร วันนี้แม่มาดูเรื่อง Deadpool ค่ะ แม่ดูหนังจบแล้วค่ะ สนุกมาก วันนี้แม่มาดูเรื่อง Deadpool นะคะ ก็สนุกมากๆเลย แต่ว่ามันเป็นเรทสิบห้าบวกนะ คือต้องอายุ สิบห้าขึ้นไปถึงจะดูได้นะคะ เด็กๆก็ยังดูไม่ได้นะ ถ้ามีโอกาสได้หนีเฌอแตมมาเที่ยวอีกนะ เดี๋ยวแม่จะทำวิดีโอให้ดูค่ะว่าแม่จะหนีไปเที่ยวที่ไหน ตอนนี้แม่ก็ได้เวลารับเฌอแตมแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแตมรอ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ